สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวนมารีค่ะ วันนี้เราจะพามาขุดหน่อกล้วยนะคะ ขุดแบบไหน ถึงจะไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวมาดีให้ดูต้นก่อนนะคะ ขุดแบบไหนจะไม่ช้ำนะคะ แต่ต้นนี้ มารีจะส่งสดตัดสดพรุ่งนี้นะคะ ส่งตัดสด นะคะ แต่ทีนี้ว่า ถ้าอยากจองต้นอื่นๆก็มีนะคะ จองต้นอื่นๆก็มีสวนมารีอยู่สระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ อันนี้เป็น ว้าค่อม เตี้ย นะคะ ดูต้นแม่นะคะ ดูต้นแม่ โอ้โหอลังวังเมอร์ นะคะ แม่ ต้นแม่เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้า ต้นแม่นะคะ ต้นแม่ เดี๋ยวมาเลยจะพาขุดหน่อโน้นหน่อใหญ่กว่าเพื่อน นะคะพรุ่งนี้ส่งตัดสดนะคะ อันนี้ก็หน่อนี้ก็จองมาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ แล้วก็เพิ่งจะได้ส่งนะคะ หน่อนี้นะคะ แต่ที่นี้ยังว่างอยู่มีอยู่นะคะ ถ้าจะจองก็จองได้นะคะ จองได้1 2นะคะ หน่อเวอร์วังมากนะคะ แต่ที่นี้ว่า ก็มีที่ชำแล้วก็มีแต่หน่อจะไม่อวบแบบนี้ ถ้าหน่ออวบแบบนี้เราขอส่งตัดสด นะคะ เพราะว่า ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะคะ แต่เป็นตา อันนี้จะเป็นตาหน่อที่เราชำไว้ นะคะ ที่เราชำไว้นะคะ ตาหน่อที่ชำไว้นะคะ กระถางนี้อยู่ที่590รวมส่งนะคะ590รวมส่งนะคะ แล้วมีกระถางที่สองกระถางนี้สวย อันนี้690รวมส่งนะคะ กระถาง10นิ้วนะคะ แต่กระถางแรกนี้กระถาง9นิ้วนะคะ กระถางแรกนะคะ กระถาง9นิ้ว นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพา ทำคลิปยาวๆแล้วก็วิธีขุดนะคะ ขุดยังไงไม่ให้เขาช้ำนะคะ นี่เลย นะคะ เมื่อกี้ก็พาดู ต้นแม่แล้วเนาะ แล้วก็ขุดแบบไหนจะไม่ให้เขาช้ำ นะคะ เอ๊ะไม่เห็นโคนกล้องตั้งไม่ได้ นั่นเนี่ยได้ละ เห็นนิดหน่อยได้ นะคะ เดี๋ยวไปดูการขุดกันนะคะ ขุดแบบไหนไม่ให้หน่อช้ำนะคะ หน่อนี้อยู่ไม่ลึกนะคะ หน่อนี้อยู่ไม่ลึก เดี๋ยวเราจะขุดดินออกแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาเสียมเสียบลงไปที่หมายเลยนะคะ โคนอยู่ไม่ลึกนะคะ ขุดฝั่งนี้มาแล้ว ขุดหน่อกล้วยนะคะ เสียบที่หมายแล้วนะคะ ค้อนตอกเลย ค้อนตอกเสียม แค่นี้เองนะคะ คือถ้าเราเสียบบ่อยๆต้นเขาก็จะช้ำ เง่าเขาก็จะช้ำ นะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปชำแล้วจะลำบาก นะคะ จะลำบากในการฝืนยากนะคะ โอ้โห นะคะ ดูเงาแน่นๆเลยนะคะ เงาแน่นๆ ขอดินออก หนักมาก นะคะ หนักมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาออกดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้เอาออกนะคะ ก็คือ นะคะ ได้แบบสวยๆเลยนะคะ ได้หน่อแบบสวยๆแบบโคนแบบสวยๆเลย นะคะ สวยมาก นะคะ ถ้าท่านไหนอยากได้ก็จองนะคะ มีอยู่อีก2หน่อนะคะ แต่หน่อนี้เราขายอยู่ที่ 990 รวมส่งนะคะ ไม่ได้ราคานั้นนะคะไม่ใช่ราคากระถางนะคะ แต่หน่อนี้เราขายอยู่ที่ 990 รวมส่ง นะคะหน่อใหญ่มาก นะคะ บึ้มๆนะดูหน้ามาเลย <laughs> นะคะ แล้วก็สวยมาก นะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราจะกลบโคนเขา นะคะ โคน สวยมากๆตอนที่มารีซื้อต้นแม่มายังไม่สวยขนาดนี้เลยนะคะ ซื้อมาทั้งหมดหน่อละ 40,000 กว่า 49,000 นะคะ ต้นแม่นะคะต้นแม่ 49,000 อันนี้รุ่นลูกแล้วนะคะต้นแม่เขา ละไปแล้วนะคะ อันนี้รุ่นลูก รุ่นลูกให้ลูก นะคะ แต่ยังไม่ได้หน่อสักหน่อเลยเพิ่งได้ขาย นะคะ โอเคนะคะ นี่หน่อต้นแม่ เสียงค่อยไปไหม ถ้าท่านไหนจะรับก็รับที่ต้นที่ชำราคาเบาๆก็มีนะคะที่บอกไปหน้าคลิปแล้วนะคะโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้มารีขอลงแค่นี้เรื่องกล้วยๆนะคะ ค่ะว้าค่อมเตี้ยนะคะ แต่อื่นๆก็มีนะคะยังไม่ได้ถึงคิวขุดนะคะถ้าถึงคิวขุดแล้วมารีก็จะมาทำคลิปให้ชมนะคะขอบคุณทุกๆคลิปที่พี่น้องอุดหนุนมาและคลิปที่ผ่านมาก็โอ้โห ถล่มทลายนะคะสมกับเหนื่อยที่ทำคลิปนะคะขอบพระคุณอย่างสูงลูกค้าทุกๆท่านเลย ขอบคุณจากใจนะคะแม่ค้าก็ดีใจเนาะมีคนมาเข้ามาคุยมาทักนะคะเข้ามาคุยมาทักซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่ค่ะ เดี๋ยวมารีจะมีอะไรมาโปร <laughs> บ๊ายบาย